สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เสาร์ที่ 5 เมษายนครับ 2568 นะครับมา เย็นนี้นะ 6 โมงครึ่ง 18:30 น.เราเตะเป็นคู่เปิดหัวเลย นะเตะเป็นคู่แรกนะครับในการที่ต้องยกพลไป ทำศึกนะ ถึงเมืองลิเวอร์พูลครับไปสนามกูดิสันปาร์คของ เอเวอร์ตัน ทีมที่เมื่อกลางสัปดาห์เราแอบปันใจช่วยเชียร์ <laughs> แอบปันใจช่วยเชียร์นะแล้วก็ เชียร์ไม่สำเร็จครับแต่ว่าเขาก็แพ้ลิเวอร์พูลไป 0-1 นะครับวันนี้เขาได้กลับมาได้เล่นในบ้านแล้วเราจะเป็นการเตะในกูดิสันปาร์คเป็นครั้งสุดท้าย นะครับเพราะว่าในฤดูกาลหน้าเอเวอร์ตันจะย้ายสนามแล้วนะครับเพราะนั้นเขาก็เตะทุกนัดเตะแบบลืมตายเหมือนกันแหละ5นัดหลังสุดในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันก็ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเสมอลิเวอร์พูลเสมอแมนยูนะรู้สึกนะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับ ทั้งหมึกแก้วปาเตทั้งหมูกระจกไร้พ่ายด้วยนะครับเดี๋ยวจะปักไว้ในช่องอธิบายเพิ่มเติมไปดูกันนะไปดูกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างแล้วก็สั่งมาทางไลน์ครับ TONTCRAB นะครับต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สด นะไลฟ์ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้องก็เข้ามาพูดคุยกันก็ รบกวนถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ไปชมก็รบกวนกลับไปชมหน่อยมีอะไรหลายอย่างพูดออกไปเกือบหมดแล้วไม่รู้หมดแต่เกือบหมดอันนั้นเกือบหมดแล้วนะครับทั้งเรื่องดราม่าอะไรกับพูดไปได้หมดแล้วในนั้นนะก็ ใครที่พลาดเมื่อวานนี้ขออภัยอยู่ๆก็จับกล้องก็ใส่เลยแล้วก็ ลง PR ในเฟซแป๊บเดียวนะครับพี่น้องก็ตามเข้ามาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็คงจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันละกันนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็รบกวนช่วยกลับไปฟังหน่อยละกันสำหรับเมื่อคืนเช้านี้ก็เจอกันเจอแม่งกันให้เบื่อกันไปเลยละกันนะหลังจากที่มันเซ็งๆมาหลายหลายสัปดาห์ช่วงนี้ก็เจอกันทีๆหน่อยอ่ะทีมอันดับ2เจอทีมอันดับ15นะครับ Arsenal หลังจากที่เพิ่งชนะฟูแล่มมา 2-1 นะครับแล้วก็ต้องเจอกับเอเวอร์ตัน ที่เพิ่งแพ้มา1-0เราเจอกัน5นัดหลังสุดนะต้องบอกว่าเราไม่แพ้นะครับเราไม่แพ้ เอเวอร์ตันเลยไม่เสียทีเลยนะครับ ปีก่อนนู้นนะปีก่อนนู้นเนี่ย เราชนะ 2-1 นะครับแล้วก็ในบ้านเราก็บุกไปชนะ 1-0 นะแล้วก็ มีเมื่อปี 2023 แหละที่เราบุกไปแพ้เขา 1-0 นะครับแล้วก็ เล่นในบ้านเราชนะ 4-0 ก็ถือว่าผลงานขี่กันอยู่ยังถือว่าขี่กันอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อต้นฤดูกาลไม่ต้นฤดูกาล เมื่อการเจอกันแมตช์แรกก็ ถือว่าทำแสบบุกไปเสมอเราได้ทำให้แต้มเราหล่นหายไปนะครับการที่เขาบุกไปยันเสมอได้ก็คือ 0-0 ในเอมิเรตส์ก็ทำให้แต้มเราหล่นหายไป2แต้ม นะก็ เดวิดมอยก็ต้องยอมรับครับเอเวอร์ตัน ถ้าได้ใครมาก็ยังไม่ดีไม่ว่าจะเป็นชอนได เอเวอร์ตันเนี่ยหลายคนนะที่เข้ามาใช่ไหมชอนไดไม่ว่าจะเป็นหลายคนก็ผลงานไม่ดีแต่พอกลายเป็นเดวิดมอย <laughs> ลูกพี่เก่าคนที่เคยค้าแข่งกันมาไม่ใช่เคยที่เคย รู้มือกันมากลับมากลุ่มทีมก็กลายเป็นเอเวอร์ตันโอ้โหเป็นที่น่ากลัวนะก็ถือว่า กลับมาอยู่ในเส้นทางครับเอเวอร์ตันเองเหมือนกับไม่มีอะไรไหมไม่มีอะไรที่จะลุ้นแล้วครับเพราะว่าอยู่ในโซนเหนือตกชั้นเนี่ยตอนนี้เอเวอร์ตันมี34แต้ม ทีมอันดับ18ตอนนี้มี20เพราะนั้นก็ห่างจากโซนตกชั้นอยู่14แต้ม14แต้มนะกับอีก8นัดที่เหลือ8 3 24ถ้าไม่แบบ ไม่ระเนระนาดจริงๆผมว่าเอเวอร์ตันน่าจะอยู่รอดนะครับน่าจะอยู่รอดเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจอ Arsenal เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบุกไปเยือนฟอเรสต์เจอแมนซิตี้เจอเชลซีเจออิปสวิช นะแล้วก็บุกเยือนฟูลแลม แล้วก็รับมือเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลก็พูดถึงโปรแกรมก็มีทั้งหนักทั้งเบานะแต่ว่าเขาเก็บอีกไม่กี่นัดที่เหลือเขาก็น่าจะอยู่รอดแล้วล่ะนะส่วนขณะของเราครับมันยังทิ้งไม่ได้ มันยังทิ้งไม่ได้ ในเมื่อคะแนนมันยังตามอยู่อะยังตามอยู่ก็จริงแต่ว่ามันยังตามอยู่แล้วก็ยังมีโอกาสอยู่พี่ต้าก็ยังทิ้งไม่ได้นักเตะก็ยังทิ้งไม่ได้หลายคนบอกให้ต้องเลือกเอาเถอะ เลือกเอาเลยเอาได้อย่างหนึ่งมันพูดง่าย เลือกออกไหม พูดง่ายเลือกเอาเถอะต้องเอาแล้วต้องเลือกเอาอย่างมันพูดง่ายไงแต่เวลาการทำจริงๆการทำทีมจริงมันไม่ได้ นึกออกป่ะ ไหนจะศักดิ์ศรีไหนเรื่องสปอนเซอร์ไหนจะเรื่องความรู้สึกแฟนบอลที่เขาเป็นแฟนบอลจริงๆที่เขาไปดูจริงๆอ่ะ ไอ้คำว่าทิ้งเอาเรื่องอะไรอันหนึ่งคือหมายถึงว่าเล่นไม่เต็มที่ใช่ไหมต้องอย่าส่งตัวอะไรมันทำไม่ได้ในเมื่อคะแนนมันยังไม่ขาดพูดไปแล้วเมื่อคืนนะเรามีแต้มห่างอยู่12ก็จริงครับแต่ถ้าเผื่อวันนี้เราชนะได้มันก็จะกระชับอยู่มา กระชับให้เหลือ9เหมือนเดิมแหละแล้วก็พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเขาไปเยือนฟูแล่ม อะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้รอให้มันขาดก่อน นะรอให้มันขาดก่อนจะพัดจะผูเราเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเกิดสมมุติว่าลิเวอร์พูลเขากำชัยไปเยอะเขาแต้มขาด อันนั้นแหละค่อยมุ่งสมาธิเต็มเหนี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เมื่อตอนนี้มันยังอยู่ในเส้นทางมันก็ต้องเล่นนะครับ เอเวอร์ตันเองเล่นแรงนะต้องยอมรับว่าเล่นแรงครับแล้วก็ แมตช์ล่าสุดที่เราเห็นก็คือตัวของทาคอฟสกี้นะที่ค่อนข้างที่จะดุเกินนะดุเกินแล้วก็ เล่นมาตั้งเท่าไหร่แล้วได้แค่63เหลืองโดยที่ไม่มีใบแดงเลยนะครับตัวของจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูวันนั้นก็ออกไปเตะยูเนสแต่กลายเป็นยูเนสถูกใบเหลืองแทนนะแต่ PGMOL ได้ลงหนังสือออกหนังสือมาเป็นการขอโทษแล้วยอมรับแล้วว่าตัดสินผิดพลาดเพราะฉะนั้นคืนนี้ ไอ้เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยไอ้ทาคอฟสกี้นี่เป็นคนอังกฤษนะแต่มีเชื้อสายโปแลนด์ มีเชื้อสายโปแลนด์ ทาคอฟสกี้มึงจะห้าวไม่ได้แล้วเพราะกรรมการก็ต้องรอมองดูอยู่แล้วก็ต้องมองดูอยู่แล้วแหละว่า มึงอย่าห้าวมึงอย่าเล่นแรงมากถ้าเล่นแรงมากอาจจะ ไอ้ที่ว่าเหลืองๆอาจจะกลายเป็นแดงก็ได้เพราะนั้น PGMOL เขาก็ต้องจับตามองดูเกมนี้แล้วจะปล่อยให้เตะเลี่ยร่านเตะแบบอันธพาลไม่ได้วันนี้เราเจอเกมหนักแน่ๆครับ นะเจอเกมหนักแน่ๆวันนี้ทางซ้ายของเรา ก็จะเจอตัวเจคโอโรเบอันถ้าทางขวาก็เจอของ วิตาลีมิเคเลนโก สีของพี่อเล็กซานเดอร์ชิเชนโกนะครับนั่นแหละคู่กลางเขาก็เป็นเจเรตเบนเวตนะแล้วก็ตัวของเจมส์ทาคอฟสกี้เราเจอแน่นอนคู่กลางครับ ตัวของเอดิซ่ากานาเกจะเจอกับเจมส์การ์เนอร์นะสู้กับเราแล้วก็มีแจ็คฮาริสันนะมีคาร์ลอสอาคาเลสแล้วก็มีตัวของอับดุลไลยูกุเร่นะคนนี้ก็ถือว่าเก่งมาสำคัญและสำคัญศูนย์หน้าเขาแม่งช่วงนี้มันกลายเป็นคนละคนไปเลยนะจากที่อยู่กับโค้ชคนเก่า พอมาอยู่กับพี่เดวิดมอยอันตรายเยอะมากสำหรับตัวของเบโต้นะเบโต้วันนั้นที่ถ้าคมๆหน่อยยิงลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ <laughs> แต่เป็นแบนเสานะแล้วก็ตัวเจ็บของเขาเนี่ยเขามีนะมีตัวโดมินิกคาเวตโลวินเจ็บนะครับดูเดอะไวท์แม็กนิวเจ็บเจสเปอร์ลินสตอมเจ็บแล้วโอเลนแมคคาร่า เจ็บนะก็ เขาก็มีทีมถือว่าดีพอสมควรถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเล่นในบ้านอย่างที่ผมบอกไงทุกนัดทุกนาทีตอนนี้มันกลายเป็นประวัติศาสตร์ของกูดิสันพาร์ค เขาต้องเล่นสู้ตายนะแฟนบอลก็ต้องเข้ามาเชียร์ เต็มความจุแน่นอนแหละเพราะว่าอะไร มันรับถอยหลังไง มันเป็นประวัติศาสตร์ขออยู่ร่วมกับประวัติศาสตร์ขออยู่ร่วมกับวินาทีนี้ซึ่งเขาก็ต้องเล่นเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้น5นัดหลังสุดเขาไม่แพ้มาเลยนะเขาไม่แพ้มาเลยวันนี้เราเจอเกมรับของเขาเหนียวแน่นแน่นอนครับนอกจากเจอเกมรับ และเราจะเจอ เกมหนักด้วย นะครับ คาดการณ์ของเราเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่ช่วงไลฟ์ก็มี ข่าวด่วนมาว่ายูเลียนทิมเบอร์กับพี่เสือเป็นไว้เดี๋ยวเช้านี้ฮะเช้านี้ จะรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งเช้าเนี้ยก่อนแข่งวันนี้ครับพี่ต้าบอกเลยบอกว่าทั้งยูเลียนทิมเบอร์และพี่เสือเป็นไว้ จะลุ้น ว่าจะลงได้ไหมผมภาวนานะ ขอให้ลงได้ยิ่งถ้าลงได้ทั้งสองคนเลยนี่ยิ่งดี นะครับถ้าสองคนลงได้เลยยิ่งดีทางขวากำลังมันเลยนะตัวยูเลียนทิมเบอร์กำลังโอ้โหกำลัง peak อ่ะ ขนาดเขาเล่นกับตัวของ อีธานเวเนลี่ยังเล่นดีเลยและตอนนี้บูกาโยซาก้ากลับมาแล้ว บูกาโยซาก้ากลับมาแล้ว ดีแน่นอนเมื่อแล้วทางซ้ายของเราครับมาร์ตี้ก็กำลังประสานงานกับไมล์ลุยสเกลลี่ได้อย่างลงตัว นะอย่างหลังจากที่ช่วงหนึ่งเนี่ยมาร์ตี้เล่นกับริคาโดคาราเฟลี่กำลังลงตัวเห็นไหมแล้วก็คาราเฟลี่ก็มีเจ็บเข้าออกเข้าออก มาร์ตี้ก็เลยฟอร์ม drop ไปด้วยแต่แมตช์ล่าสุดประสานงานกับไมล์ลุยสเกลลี่ได้แบบดีมากๆเพราะฉะนั้นทางซ้ายทางขวาเราแม่งกำลังดีนะมิเกลมาริโนก็กำลังมั่นใจนะครับตอนนี้ที่มีความกังวลก็คือแผงของกองหลังนั่นแหละว่าจะยังไงถ้ายูเรนทิมเบอร์กับพี่เสือเบนไว้ ลงได้พร้อมกันเนี่ยโหแล้วจับพี่เบนไว้มายืนเซนเตอร์ก็ได้เพราะอาชีพเก่าเขายืนเซนเตอร์ นะอาจจะขยับซาลิบาไปอยู่ทางซ้ายแล้วก็เอาพี่เสือเบนไว้มาอยู่ทางขวายืนเป็นปักหลักคู่กันนั่นก็น่าจะสำหรับผมนะก็น่าจะอุ่นใจมากกว่ายาคูปแหละ <laughs> ก็ต้องยอมรับเพราะในแมตช์ที่เล่นกับฟูลแลมโอเค มันไม่ดีอะไรแบบไม่ใช่มีอะไรที่แบบ ผิดพลาดให้เห็นแต่ว่าการยืนตำแหน่งการเข้า protect การเข้าทดแทนพื้นที่มันดูได้ยังไม่เนียน นะครับยังมีข้อช่องโหว่ให้เห็นซึ่งเอเวอร์ตันเขาก็เห็น นะแล้วเขาเอาเบโต้สมมุติถ้าเผื่อเราเอา QVR ลงผมว่าเขาเอาเบโต้มาชนกับ QVR แน่นอน ใช่ป่ะก็เอาตัวแข็งมาชนกับตัวอ่อนของเราอ่ะคือเขาคงไม่เอาตัวเบโต้มาชนกับซาลิบาโดยตรงหรอกเขาก็ต้องเรียกอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นซาลิบาเองก็ต้องแบบแบกอ่ะแผงหลังมาลุยสเคลลี่ครับซาลิบา ถ้าเผื่อยูเลนทิมเบอร์กับพี่เสือเบนไวท์ซึ่งผมมั่นใจว่ายูเลนทิมเบอร์ลงแต่เบนไวท์ยังมีคำถามอยู่ นะเอาเพราะนั้นเราก็ตีในแง่ที่ไม่มีไว้ก่อนทางขวาน่าจะเป็นยูเลนทิมเบอร์ครับแล้วก็อยากคุบคิวออยังไงวันนี้ ถ้าทำนี้คงลงก่อนเอานะก็ต้อง คือถ้าเขาลงพี่ต้าก็ต้องแสดงว่าเขาก็มั่นใจลงเราก็ต้องเชียร์ต่ออย่าถึงขนาดที่เอาพี่หมึกโทมัสปาเตลงถอยมายืนเป็นแบ็คขวาเลย จะทำให้กลางเราอ่อน นะอย่าให้ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าพี่หมึกตำแหน่งที่ดีสุดคือตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางฮะเอามาเล่นแบ็คขวาเสียของแต่เข้าใจแหละมันมีความจำเป็นไงนะครับแผงกลางของเราที่จะสู้กับเอเวอร์ตันได้นะเขามีทั้งเกมีทั้งการ์เนอร์มีทั้งดูโกเล่ ก็คงจะต้องเป็นพี่เสือเป็นพี่ข้าวนะครับพี่ข้าวเด็กแคนไลท์กับตันโอ๊ตแล้วก็พี่หมึกโทมัสบาเตน่าจะเป็นสามประสาน อย่าเพิ่งไปมองถึงเกมกับเรอัลมาดริดนะ ผมว่าตัดชุดเต็มผมว่าพี่ต้าจัดชุดเต็มแน่นอนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนะแล้วก็ทางขวาครับอีธานเบเนลี่คงจะต้อง เปิดทางให้กับรุ่นพี่ครับกลับมาแล้วนะบุกโยซาก้ากลับมาแล้วคงจะต้องให้เป็นบุกโยซาก้าก่อนนะเล่นแล้วฟอร์มเป็นยังไงอาจจะเกิดเข้าทางเรายิงได้เยอะก็อาจจะเปลี่ยนตัวก็ว่ากันนะแล้วก็ตัวทางซ้ายยังคงเป็น กาเบรียลบาเตลี่แน่นอนครับเพราะตอนนี้อย่างที่บอกมันยังทิ้งไม่ได้ไง ต่อให้เรามีเรอัลมาดริดรออยู่แต่ว่าในเกมลีกมันก็ยังทิ้งไม่ได้นะครับแล้วก็มิเกลเมโดก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็น่าจะเป็นรูปแบบนี้นะอ่ะ วันนี้อย่างที่บอกครับ เราจะเจอกับเกมรับที่เหนียวแน่นเราจะเจอกับบรรยากาศที่ปลุกเร้า ในกูดิสันพาร์คเราจะเจอการเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดแล้วเราจะเจอการเล่นแบบที่หนักหน่วง อยู่ที่กรรมการแหละจะช่วย protect เราไหมดีหน่อยที่เขาเพิ่งออกหนังสือ เตือนมาออกหนังสือขอโทษมาเพราะนั้นไอ้คนที่เล่นแรงกับเราก็คงจะต้อง ระมัดระวังตัวหน่อยและตัวเราเองด้วยครับ นักเตะของเราก็คงจะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะ <laughs> อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยง นะครับประเภทที่แบบเลี้ยงๆแล้วก็ถ้ามันเห็นมันมาแรงก็ถ้าเป็นไปได้ก็หลบได้หลบ เพราะว่ามันมาแรงแน่พูดง่ายๆหลายๆคนน่ะเล่นโหดเล่นโหดอยู่แล้วนะตัวของดูโกเล่เองก็เล่นแบบไม่ใช่แบบเบาๆนะเขาก็เล่นแบบแรงอ่ะนะเพราะนั้นพวกมิดฟิลด์ของเรา3คนน่ะ คงจะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ต้องเล่นเอาเชิงแล้วก็ต้องมีความเฉียบคมเอเวอร์ตันจะเล่นรับลึกเหมือนกับที่เขาเล่นกับเราที่เอมิเรตแต่ด้วยความที่มีเสียงเชียร์ผมว่าน่าจะมีโอกาสบางจังหวะที่เอเวอร์ตันจะต้องอยากจะบุกเราบ้างแหละ อยากจะบุกคว่ำเราบ้างแหละและถ้าเผื่อเขาผิดพลาด เราตัดบอลได้ในดองกลางและเราเปลี่ยนสวิตช์จากรับเป็นรุกได้ไวและมีความแม่นผมว่า เราก็อาจจะเก็บชัยได้นะครับอ่ะฟันธงวันนี้ขออนุญาตฟันธงแบบเข้าข้างแล้วกันนะผมว่าหลังจากที่เอเวอร์ตันไม่แพ้ใครมา5นัด ในกูดิสันพาร์ควันนี้เขาจะโดนเราครับเพราะว่าเรามีความแน่นอนมากกว่านะเราจะมีความแน่นอนมากกว่ายืนมันมั่นใจก่อนว่าเราไม่แพ้แน่นอนเราอาจจะเบียดถึงกับชนะด้วยละกันนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะก็ฝากความหวังไว้ทั้งบูโยซาก้าการกลับมาของบูโยซาก้าเนี่ย ก็ทำให้กัปตันมาร์ตินเดการ์ดเล่นได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นคืออะไรคือจ่ายบอลได้แบบสบายมากขึ้นมีคนที่รู้ใจมีคนที่คอยทะลุทะลวงโอเคอีธานเบเนลี่ก็ยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับสมรรถภาพคุณภาพแล้วก็ต้องยอมรับว่าบูโยซาก้าเหนือกว่าแน่นอน นะเหนือกว่าแน่นอนอีธานจะลงมาเปลี่ยนเกมตอนหลังก็ไม่ขัดข้องคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะสำคัญคือ เราไม่ควรที่จะมีใครเดี้ยงเพิ่มแล้วนะฮะเตียงพยาบาลตอนนี้ปิดรับไปเลยนะฮะ ปิดรับไปเลยนะตอกประตูไปเลยครับปิดรับไม่รับใครแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้นอนอยู่เกลื่อนเลยฮะ <laughs> ปิดรับไปแล้วนะปิดไปเลย นะต้องไม่มีใครเจ็บแต่ก็อีกแหละในเรื่องของเกมฟุตบอลแม่งมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้นะจับพลัดจับผลูโผแพ้โผพาวิ่งวิ่งสะดุดเองวิ่งวิ่งเองกระตุกเองมันก็มีหลายเคสให้เห็นละกันนะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้นะก็หวังว่าวันนี้ เราเตะเป็นคู่แรกด้วยนะเตะเป็นคู่แรกด้วยก็น่าจะกดดันลิเวอร์พูลต่อละความรู้สึกผมนะครับเพราะตอนนี้เราพลาดไม่ได้ หลุดเสมอยังไม่ได้เลยเขาจะคลายความกดดันจริงๆเห็นไหมวันนั้นที่พอเราชนะฟูแล่มอีกวันเขาเล่นกับเอเวอร์ตันมันก็กลายเป็นเกมยากของเขาเลยเพียงแต่ว่าเขาสามารถที่จะเอาได้ 1-0 ก็เอาอะนะก็เกือบตันอยู่เหมือนกันสำหรับเอเวอร์ตันเขาก็กดดันเพราะไล่มาเหลือ9แต้มเขาก็กดดันเพราะฉะนั้นวันนี้ของเราควรจะต้องชนะเอเวอร์ตันด้วยโชว์ให้เห็นเลยว่าเล่นนะชนะเอเวอร์ตันชนะไง <laughs> ชนะยังไง นะก็ ถ้าเผื่อเราชนะได้ก็จะไปกดดันเขาในการที่เขาจะบุกไปเยือนฟูแล่มพรุ่งนี้นะครับก็ว่ากันนะวันนี้เราเตะกับ เอเวอร์ตันเป็นคู่แรกครับ 6:30 นนะคู่ 3 ทุ่มคริสตัลพาเลซกับไบรตันโอ้โหไบรตันก็กำลังอยู่ๆวันนั้นไบรตันแพ้แอสตันวิลล่าเฉยเลยในบ้าน3ลูก อยากให้เขาแบบฮึดมากกว่านี้เพราะโควต้ายุโรปยังมีอยู่นะฮะ เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่แมตช์เขาก็ต้องเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลเรื่องของเรื่องให้มีความหวังหน่อยวูฟอิปสวิชจะเจอกับวูฟนะครับอิปสวิชก็เตะหนีตายนะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจอบอร์นมัธแล้วก็แอสตันวิลล่าเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่ 5 ทุ่มครึ่งวันนี้แม่งมันแน่ มันแน่นอนดูที่แอสตันวิลล่าจะทำยังไงเพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมรอบรอง กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แต้มติดตูดเราเลยโอ้โหคู่นี้มันแน่นอนนะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้โอ้โหวันพรุ่งนี้ก็บอลก็มันเบรนท์ฟอร์ดเจอเชลซีนะครับแล้วก็ฟูลแลมเจอลิเวอร์พูลตอน 2 ทุ่ม ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอเซาท์แฮมป์ตันและบิ๊กแมตช์ไม่รู้บิ๊กแมตช์หรือเปล่าอ่ะไม่กล้าเรียกบิ๊กแมตช์แหละ <laughs> ทีมเล็กตัวเดียวเจอกับทีมท้ายตารางอ่ะแมนซิตี้จะบุกไปเยือนทีมท้ายตารางกับอย่างแมนยูไม่รู้เรียกบิ๊กแมตช์ไหมเอาเป็นดาร์บี้แมตช์ธรรมดาแล้วกันสำหรับแมนเชสเตอร์แต่ก็น่าดูนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เควินเดอบรอยนะครับเควินเดอบรอยที่ เป็นฟันเฟืองเป็นตัวขับเคลื่อนของ แมนซิตี้มาช้านานนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่า สิ้นสุดฤดูกาลนี้ bye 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 <laughs> bye แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับสำหรับเควินเดอบรอยสถานีต่อไปยังนึกไม่ออกนะว่าเควินเดอบรอยจะไปลงที่สถานีไหนปีนี้อายุ 33 นะครับอายุ 33 ปีแล้วก็อยู่กับซิตี้มานานนะนานแล้วก็สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็ทำให้ ตกเป็นตัวสำรองบ่อยครั้งนะครับปีนี้ 33 นะ ดูแล้ว 33 ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ดูแล้วเหมือนกับสภาพร่างกายเขาค่อนข้างที่จะ ใช้งานหนักนะเมื่อเทียบกับพี่หมึกโทมัสปาเตแต่ว่าพี่หมึกโทมัสปาเตแค่ 31 <laughs> ดูเหมือนเยอะนะ พี่จอร์จินโยนี่เท่าไหร่วะพี่จอร์จินโยนี่32ใช่ไหม จอจินโญ่32ใช่ป่าวะอยู่ไหนวะพี่จอเราพี่จอจินโญ่ พี่จอ33ก็คงว่ารุ่นเดียวกันนะตัวพี่หมึกที่31เองเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับดูพี่หมึกร่างกายยังโอเคดีกว่านะเขาก็ประกาศ ว่าจะ bye bye จากแมนซิตี้แล้วก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับนะคนนี้ก็เป็นนักเตะเก่งก็ต้องยอมรับว่าเควินเดอบรอยเก่งคนหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จกับซิตี้มาครบหมดแล้ว นะก็ดูว่าสถานีต่อไปของเควินเดอบรอยจะไปไหนมีการคาดการณ์ว่าเควินเดอบรอยอาจจะไปขี่อูฐ <laughs> ไปรับเงินแบบสบายๆในช่วงท้ายช่วงปลายของชีวิตของนักเตะก็ นะโอเคก็ตามนั้นละกันนะครับคงไม่ต้องอวยพรอะไรมากมายเนาะ <laughs> ไปดีเถอะโอเคนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นครับ 6:30 น.ลุ้นกัน นะว่าจะยังไงแต่คงจะไม่ จะไลฟ์สดดีไหมไลฟ์สดต่อดีไหมเดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะสำหรับแมตช์ที่เราจะต้องไปเจอกันในสปาร์คคิดว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกนะแล้วก็หวังว่าเราจะเก็บ3แต้มได้นะพี่น้องนะ <laughs> โอเคอ่ะขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆครับขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณานะกลับมาหน่อยบอลเตะแล้วนะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจที่หวยด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับที่หวย Channel กดติดตามเพิ่มให้กับ ที่หวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และเจ้าที่กู้ภัยอาสาสมัครทุกท่านที่อยู่ที่พื้นที่สตงเพื่อช่วยเหลือ นำร่าง ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วครับให้ออกมาสู่ให้พวกเขากลับบ้านให้ได้เป็นกำลังใจให้รวมถึงน้องๆ K9 ด้วยทุกท่านแล้วก็รวมถึงอาสาที่ไปทำกับข้าวเลี้ยงดูนะครับให้กับพี่น้องที่ตั้งใจทำงานช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ